สวัสดีครับ วันนี้มดเอ็กซ์จะพา เอฟ ซี มาเที่ยวชมวัดบางกุ้ง หรือวัดค่ายบางกุ้ง วัดนี้ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในค่ายบางกุ้ง ที่พระเอกเจ้าเอกทัตได้ทรงโปรดให้หัวเมืองฝ่ายใต้ยกทัพเรือมาตั้งค่ายป้องกันการบุกของพม่าทางฝั่งแม่น้ำแม่กลอง โบสถ์ของวัดบางกุ้ง จะมีลักษณะพิเศษคือมีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมเป็นต้นไม้สี่ชนิด คือต้นโพ ต้นไทร ต้นไกร ต้นกร่าง ปัจจุบันต้นไม้เหล่านี้จะยึดโยงโครงสร้างโบสถ์ให้คงรูปเหมือนในสมัยโบราณ ภายในโบสถ์ประดิษฐานหลวงพ่อนิลมณีพระพุทธรูปปางมารวิชัย สมัยอยุธยา มีความเชื่อว่าใครที่มากราบไหว้จะมีการสะเดาะเคราะห์เสริมดวง ด้านหลังโบสถ์เป็นศาลนางไม้ที่มีผู้มาขอโชคลาภกันเป็นประจำและมักจะได้รับโชคและลาภตามที่ขอ ในวัดก็จัดแสดงรูปปั้นมวยไทยและรูปปั้นทางประวัติศาสตร์อื่นๆไว้ให้ชม วัดบางกุ้งตั้งอยู่ไม่ไกลจากตลาดน้ำอัมพวา สามารถที่จะเลือกเดินทางโดยรถยนต์หรือลงเรือจากตลาดน้ำมายังวัดได้ ถ้าชอบวิดีโอชุดนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ